คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์
Alive by ดร.จิตรา เพราะชีวิตยังต้องดำเนินต่อ การต่อยอดการเรียนรู้ในแต่ละย่างก้าวของชีวิตจึงเป็นสิ่งสำคัญ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Alive by ดร.จิตรานะคะ วันนี้ค่ะจะชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องของความเก่งหรือความไม่เก่งค่ะ หลายคนเคยรู้สึกไหมคะว่า โอ้โห ทำไมเพื่อนเราเนี่ยเก่งจังเลย โอ้โห คนนี้นี่เขาต้องมีพรสวรรค์แน่เลยอ่ะ เขาทำอะไรทำได้ดีไปทุกอย่างเลย หลายคนค่ะอาจจะมองว่าตัวเราคนเดียวที่ไม่เก่งใครๆก็เก่งกันหมด จริงๆแล้วค่ะอยากชวนย้อนคิดนิดนึงนะคะว่าหลายๆครั้งค่ะเป็นการตีตราของเราเองหรือเปล่านะคะ ที่เราตีตราตัวเองค่ะ ว่าเรานั้นเป็นคนไม่เก่งค่ะ บางทีเนี่ยการที่เราแยกนะคะว่าโอ้เขาเก่งฉันไม่เก่ง บางครั้งค่ะมันเกิดจากปัจจัยที่เรียกว่าเราค่ะมองภาพเพียงแค่ตาเราเห็นเท่านั้นเองค่ะ นึกง่ายๆนะคะนึกถึงลักษณะของภูเขาน้ำแข็งอะค่ะ ภูเขาน้ำแข็งสิ่งที่เราเห็นนะคะ ปรากฏในสายตาเราเนี่ยอาจจะมีแค่1ใน7ส่วนเท่านั้นเองค่ะ แต่ส่วนด้านล่างเนี่ยโอ้โหมันยังมีสิ่งที่เราไม่เห็นเยอะมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นภาพที่เราเห็นว่าคนอื่นเขาเก่งนั้นนะคะ บางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นภาพที่เรามองเห็นในความสำเร็จของเขาแล้วต่างหากค่ะ คนคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จนะคะในชีวิตของเราเราจะเห็นเยอะมากเลย จะเป็นเพื่อนใกล้ตัวของเราค่ะ หรือจะเป็นนักธุรกิจ นักกีฬา ศิลปิน นักร้อง นักแสดงนะคะ เราจะดูที่ว่า โอ้โห คนนี้เขาเก่งเนาะ เขาเป็นยูทูบเบอร์ เขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ ดีจังเลยอ่ะ เขาคิดอะไร เขาทำอะไรก็ได้หมด แต่อย่าลืมนะคะว่าการที่เขาได้เป็นในวันนี้นะคะ หลายๆคนค่ะ ไม่ใช่เกิดมาเพื่อเป็นในสิ่งนี้ค่ะ แน่นอนค่ะ ปากเขาอาจจะบอกว่า โอ้โห มันง่ายมากเลย มันไม่มีอะไรเลย ถ้าทำตามขั้นตอนของเขานะ สามารถสำเร็จได้ง่ายๆ แต่จริงๆแล้วค่ะ ในความสำเร็จที่ผ่านมาของเขา เราอาจจะไม่เคยเห็นความล้มเหลวนะคะ ที่เขาก็เคยประสบมาเหมือนกัน หรือความผิดพลาดค่ะ การไม่ได้ดังหวังค่ะ เขาอาจจะต้องมีชั่วโมงของการฝึกฝนอย่างหนักค่ะ 1 ชั่วโมง 1 นาที 5 นาที 10 นาทีที่เราเห็นนะคะ สิ่งที่เขาได้แสดงออกค่ะ นั่นหมายความว่าเขาอาจจะฝึกมานะคะ ไม่รู้กี่ครั้งค่ะ เขาอาจจะต้องบังคับตัวเองนะคะ ให้ทำในสิ่งที่ไม่ชอบค่ะ เพราะเขารู้ว่าเป้าหมายที่เขาอยากได้คืออะไรค่ะ ตัวเขาเองค่ะในการทำงานหรือการที่เราเห็นว่าเขาสำเร็จค่ะ บางทีนะคะ คนคนนี้เขาอาจจะเคยถูกปฏิเสธซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็ได้นะคะ แต่เพียงแค่ว่าเขาอดทนต่อคำวิจารณ์ค่ะ และก็พยายามที่จะฝึกฝน ฝึกฝน ฝึกฝนไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งเขาประสบความสำเร็จ ถ้าจะว่ากันง่ายๆก็คือเราไม่ได้อยู่กับคนคนหนึ่งตลอดเวลานะคะ แน่นอนค่ะ คนที่มีพรสวรรค์จริงๆอาจจะมีนะคะ อ่านหนังสือรอบเดียวไปสอบได้เลย ฟังครั้งเดียวเลย จดจำทุกอย่างได้ แต่จำนวนคนที่มีพรสวรรค์อาจจะมีไม่ได้เยอะเท่ากับคนที่มีพรแสวงค่ะ เพราะฉะนั้นการที่มีพรแสวงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการที่เรานั้นเป็นคนที่มีความอดทนนะคะ การที่เราไม่ยอมแพ้ได้ง่ายค่ะ และการที่เราฝึกฝนตัวเองอย่างหนัก บังคับตัวเองให้ทำในสิ่งที่ต้องทำค่ะ หรือมีการบริหารจัดการตัวเองที่ดี สิ่งนี้แหละค่ะ ที่จะพาเราไปสู่ความสำเร็จได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าอะไรบ้างค่ะ ที่จะเป็นหลักการสำคัญค่ะ ที่ทำให้ตัวเราที่เคยมองตัวเองว่า โอ้โห เราไม่เก่งเลยเนี่ย ไม่แน่นะคะ ถ้าเราทำตามหลักการหรือ 3 เทคนิคนี้ค่ะ อาจจะทำให้เรามองตัวเองเปลี่ยนไปได้ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ถ้าเราอยากที่จะทำให้ตัวเองนั้นเก่งขึ้นนะคะ หรือพัฒนาขึ้นค่ะ กว่าวันนี้ที่เป็นอยู่นะคะ เราจะต้องเข้าใจคำว่าความอดทนค่ะ ความอดทนนั้นมีความสำคัญมากนะคะ นึกถึงนักกีฬาค่ะที่วิ่งมาราธอนค่ะ การวิ่งมาราธอนเนี่ยไม่ใช่การวิ่งแค่ระยะใกล้ๆเลยนะคะ แต่มันเป็นการวิ่งระยะไกลค่ะ หรือการวิ่งระยะยาวค่ะ แน่นอนค่ะว่าการวิ่งแบบนี้อาจจะต้องเรียกว่าใช้ความอึดนะคะ ใช้ความทนมากๆเลย นั่นหมายความว่าถ้าเรานั้นนะคะ ฝึกตัวเองค่ะ ให้เป็นคนที่มีความอดทนได้เมื่อไหร่ค่ะ นั่นคือจะทำให้เราพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น แต่สังเกตนิดนึงไหมคะว่าคนที่วิ่งมาราธอนค่ะ เขาไม่ได้วิ่งเร็วนะคะ เพราะถ้าวิ่งเร็วมากค่ะ เขาจะหมดแรงค่ะ แต่การวิ่งมาราธอนนั้นนะคะ หลักการง่ายๆเลยคือวิ่งอย่างสม่ำเสมอ และวิ่งอย่างต่อเนื่อง ไม่ต้องไปเสียใจ ไม่ต้องใจเสียค่ะ ว่าใครแซงหน้าเราไปแล้ว แต่สิ่งที่จำเป็นคือเราพยายามวิ่งไปเรื่อยๆ วิ่งไปเรื่อยๆ วิ่งไปเรื่อยๆค่ะ เพราะไม่แน่นะคะว่าคนที่แซงหน้าเราค่ะ ณวันหนึ่งเขาอาจจะเหนื่อยแล้วพักอะค่ะ แล้วพักยาวเลย เราค่อยๆวิ่งไป ค่อยๆวิ่งไป อาจจะแซงหน้าเขาได้ค่ะสำคัญเลยคือการทำอย่างต่อเนื่องนะคะและทำอย่างสม่ำเสมอนึกถึงนิทานกระต่ายกับเต่าก็ได้นะคะเราจะเห็นนะคะว่า เต่าเองชนะกระต่ายได้นะคะทั้งที่กระต่ายนั้นวิ่งเร็วกว่าแต่เพียงกระต่ายนอนพักค่ะเต่าค่อยๆเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆเนี่ยแหละค่ะคือความอดทนและการกระทำอย่างต่อเนื่องนะคะอย่างที่สองเลยค่ะเราคงจะต้องเปลี่ยนวิธีคิดของเราแล้วล่ะค่ะให้เป็นวิธีคิดที่เรียกว่ามีชุดความคิดที่เติบโตขึ้นนะคะหรือเราเรียกมันว่า growth mindset ค่ะ คนที่มี growth mindset นะคะหลักการหนึ่งเลยคือเขาไม่คิดว่า พรสวรรค์เป็นสิ่งที่ทำให้คนประสบความสำเร็จค่ะแต่เขาจะคิดค่ะว่าทุกคนสามารถพัฒนาในตัวเองได้ค่ะแม้ว่าเราอาจจะไม่เก่งเราอาจจะทำไม่ได้ในวันนี้แต่ด้วยความพยายามค่ะในวันต่อๆไปมันจะมีคำว่าพัฒนาการเกิดขึ้นค่ะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าวันนี้เราบอกว่าเราไม่เก่งในเรื่องอะไรค่อยๆพัฒนาโดยหาทางออกหรือหาทางเลือกหาตัวช่วยก็ได้นะคะวันนี้ฉันไม่เก่งเลขเลยอะอย่างนั้นทำยังไงล่ะคนที่มี growth mindset ค่ะเราไม่เก่งทำอย่างไรคิดเองก็คิดไม่ออกอ้าวก็หาเพื่อนสิคะหาคนที่เขารู้กว่าเราเพราะถ้าคนที่รู้กว่าเรามาอธิบายให้เราฟังแน่นอนเลยค่ะเราจะมีความรู้มากขึ้นนะคะเราไม่ใช่เป็นคนที่มีความรู้ทุกๆเรื่องและรอบรู้ไปทุกอย่างนะคะสมองทุกคนมีขีดจำกัดค่ะเพราะฉะนั้นนะคะคนที่มี growth mindset เท่านี้เองค่ะทุกๆอย่างฝึกฝนได้ทุกๆอย่างพัฒนาได้ค่ะแม้เราไม่เป็นในวันนี้ค่ะหาข้อมูลค่ะถามคนอื่นค่ะ ค่อยๆค่ะเรียนรู้ไปค่ะฟังนะคะจากพอดแคสต์ก็ได้นะคะหรือนะคะดูจากเว็บไซต์ดูจากสื่อโซเชียลออนไลน์ที่เรียกว่าน่าเชื่อถือได้นะคะตรงนี้ก็สามารถที่จะพัฒนาเราได้โดยที่เราบอกกับตัวเองตลอดว่าฝึกฝนไปเรื่อยๆค่ะวันนี้ยังไม่ได้แต่พรุ่งนี้จะทำได้ดีขึ้นวันนี้ยังไม่รู้พรุ่งนี้แหละเราจะรู้ได้มากขึ้นนะคะ หลักการที่3ค่ะเป็นหลักการที่เราเรียกว่าเราจะต้องดูว่าสิ่งที่เราทำค่ะมันไม่ใช่เกิดจากการทำเพียงครั้งเดียวนะคะแต่สิ่งที่เราจะทำได้นั้นมันเกิดจากการถักทอค่ะจากสิ่งเล็กๆเล็กๆเล็กๆค่ะถ้าใครติดตามพอดแคสต์นะคะ Alive by ดร.จิตรามาตลอดหลายๆครั้งจะมีการพูดถึงว่าเวลาทำอะไรค่ะของการเปลี่ยนแปลงตัวเองเริ่มทีละนิดพอทีละนิดทีละนิดทำแบบไม่รู้ว่าอุ๊ยเราต้องพยายามฝืนเราต้องพยายามปรับอย่างมากอะค่ะ ถ้าเรารู้สึกว่าทำแต่มันออกแรงเพียงเล็กๆน้อยๆแต่ทำมันได้ในทุกๆวันนะมันเท่ากับว่าเราจะค่อยๆค่ะฝึกสมองของเราค่ะให้ได้ทบทวนให้ได้เรียนรู้ค่ะจาก1เป็น2จาก2เป็น3จาก3เป็น4ค่ะตรงนี้มันก็จะช่วยนะคะพัฒนาตัวเองได้เขาเรียกว่าสุดท้ายแล้วค่ะมันจะมีมูลค่าของดอกเบี้ยทบต้นนะคะ มันไม่ใช่เป็นการทบต้นที่เรียกว่าเป็นการทบต้นน้อยนะคะแต่มันจะทบไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นการออกแรงช่วงแรกอาจจะเป็นการออกแรงที่ยังดูไม่เห็นผลนะคะเหมือนกับเวลาเราเก็บเงินนะคะหยอดไปบาทหยอดไปบาทมันไม่เห็นนะคะแต่เมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่เราหยอดมากขึ้นค่ะเมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่เราเอาเงินนั้นค่ะไปฝากธนาคารค่ะตรงนี้ค่ะเราจะเห็นนะคะดอกผลที่งอกเงยค่ะจากการที่เราทำแค่เล็กๆน้อยๆแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆค่ะจะเห็นแล้วนะคะสำหรับคนที่มองตัวเองว่าโอ้โหฉันไม่เก่งเลยฉันไม่มีความสามารถหรอกโอ้โหคนอื่นเขาเก่งอ่ะฉันคงทำอย่างเขาไม่ได้ปรับตัวเองใหม่นะคะทุกอย่างฝึกได้ค่ะอาศัย1คือความเพียรอดทนพยายามทำอย่างสม่ำเสมอนะคะอย่างที่2ค่ะฝึก mindset ของเราใหม่นะคะให้เป็น mindset ที่ไปข้างหน้านะคะวันนี้ทำไม่ได้พรุ่งนี้จะดีกว่าวันนี้ค่ะและฝึกไปเรื่อยๆมันจะดีขึ้นไปเรื่อยๆเช่นเดียวกันและ3ค่ะเก็บเล็กผสมน้อยเก็บเล็กผสมน้อยไปทีละนิดค่ะเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวเองได้อย่างแน่นอนค่ะพบกันใหม่นะคะในคลิปหน้าค่ะความรู้ดีๆเรื่องราวดีๆนะคะที่จะพัฒนาตัวเราค่ะให้เป็นคนที่ดีกว่านะคะแล้วก็มีความสุขมากขึ้นในทุกๆวันค่ะติดตามกันได้ใหม่นะคะใน Alive by ดร.จิตราค่ะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ